สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พ้อกันในช่วงนี้ ฝนตกซาลงไป โอ้ มางเต็นท์เลยติลูก ป๊าด เบิ่งหม่องกางเต็นท์พี่น้องนี่ น้ำขังไปเบิดเลย เมื่อกี้พ่อพญาก็เกือบคุมเต็นท์บ่อยู่พี่น้องครับ คุมผู้เดียว อยู่โดนเติบ จั่งค่อยมีบ่าวท็อปมาซอย หั้นบ่ซั้นน่ะ โอ้ย น้ำขังมาเลยครับพี่น้องครับ เทิงตกเทิงลม แฮงคัก
เก็บของขึ้นรถค่ะ
เบิ่ง <laughs> เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวกู้เต็นท์มาเลยครับพี่น้อง เต็นท์กางไว้ ตาย ตาย เฮ้ย
พ่อเต็นท์ลอยน้ำบ่
บ่เนี่ยเต็นท์บ่ เกือบคุมบ่อยู่ ขนาดเดือหมุนนวดเลยเด้
แต่เหลียวมาแต่ร้านอันนั้นอาหารตามสั่งไปแล้วว่าเต็นท์พ่ออาทิตย์ว่าลมแฮงคักแฮงแน่
โอ้ย คุมเต็นท์กังจังกังจังอยู่ผู้เดียว เห็นแต่ซุมท่านนี่ฮ้องไว้ไว้
ยังบ่ทันได้เลิกเด้อจ้า ยังมีอีกเด้อ
มันยัง
ที่ว่าฟ้าเปิดบ่
พุ่น พุ่นยังบ่เปิดเลยพุ่น เห็นบ่พุ่น ทางมือชี้ไปพุ่น พุ่น ยังดำๆอยู่พุ่น พุ่น
แม่นอยู่ฟ้าเปิดหม่องอื่นบ่ หม่องนี้มันบ่เปิด
แม่น มันมาทางพี้ดิ
มันมาพี้เนาะ
พี้ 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 มันมาทางพี้ ทางพี้ดิมา
ก็มาอีกตัว ฝนตกจนฮอด 6 โมงแหม่ เออ กรมอุตุเบิ่งแหม่ เบิ่งอยู่ในอันนี้แหม่ แล้วบัดนี้สิไป มันสิหยุด มันสิหยุดทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่ม ไปตก 3 ทุ่มจนฮอดสอดแจ้ง
เออ
ฝนบอกนะ กรมอุตุ
โอ้ ฝนมาแล้วมันเถอะ คุมเต็นท์จนเจ็บคิงไหม
รถมาหับแล้ว
<laughs>
มาหับอีกสามมีมึง
พอแต่ได้ฟังเบิ่งทางนอกได้ยินแต่เสียงว้ายๆอยู่ โอ้ยเนาะ <coughs> อารมณ์ดีแฮง
กลับบ้านบ่
เอาดูสิเพิ่มออกจากถ้ำ
คือกลับบ้านบ่ คือกลับบ้านติ
เอา
กลับสาย
ป้า โกนหัวสั่น ฝนตกแฮงปานนั้นติ จนว่ากระหม่อมเลื่อนเบิด
<laughs> มันผาก อุ้ย อุ้ย ซ้ำกัน ซ้ำกันเลย <laughs> มันลมแฮง มันลมแฮง มันเลยเถือกไป
ลมแฮงจนหัวเถิกเบิด
แม่น ป๊าด น้ำจนขัง
สูตรเอาออกมาตาก ซ้ำบ่ได้ตาก เปียกเบิดแล้วบ่
เออ
แอดเอ้ย เอ๊ะ เห็นตากแต่เมื่อเช้านี่
ซักอย่างดี
บ่มีสิทธิ์ บ่มีสิทธิ์สิแห้งเลยสูท
บ่ บ่
ถ้าบ่พัดคือบ่มีสิทธิ์
บ่มีสิทธิ์แม่นบ่
สูทคือจั่งอันปลาแดก
เอ้ย
สูทคือจั่งปลาแดก
ปลาแดกกับปลาแดกโน
ปลาแดกนง
จักแห้งบ่แห้งอยู่ น้ำขังยังรินมาอีกอยู่เนี่ย บ่ทันได้คิดว่าฟ้าเปิดเด้เดี๋ยวพุ่น พุ่นน่ะ มันมาทางเสาไฟพี้ มันแล่นมาพี้ มาทาง
พี้ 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 ฝนอยู่ซื่อพี้ อันนั้นน่ะบ่ต้องถามถึงดอก ฟ้าเปิด เฮาก็บ่ได้เล่นอยู่พุ่น เฮาเล่นอยู่พี้
แม่น พวกเขาเจ้า
มาอีกก่อน
พวกเขาเจ้านั่งหัวขวนอยู่
จะไปเฮ็ดอีหยัง
เออ ตาย ตายซุนี่ว่าเด้อ
รถก็บ่พอ
เอ้ย
ไหวดอกเปียกแล้ว
ว่าอยู่ในเต็นท์คือเก่าเนี่ย สิได้คุมเต็นท์อยู่
อึ่งใต้น้ำ
อุปาทเขา บ่ฮู้ฮ้อนฮู้หนาวนำไผเลย
ขนาดฝนตกยังบ่ฮู้เมียอยู่ แนวใดนี่
บ่ฮู้ฮ้อนฮู้หนาวนำเขาเลย เขาฮ้องอยู่ว้ายๆ อยู่ ทันได้นอนไส มาคักมาเนี่ยเลย เบิ่งเต็นท์ เบิ่งเต็นท์ เบิ่งเต็นท์หลังนี้ นี่
หักเลยเต้ ของผู้ใด
จักว่าเขาเอา
เต็นท์ใหม่ตัวนี้ เต็นท์หัวแต่ซื้อมาตัวนี้ หักเลยแม่นบ่ เสาหักเลยแม่นบ่
จักว่าเขาเอาผ้ามาคลุมนี่ เบิ่งรองเท้าเด็กน้อย หาแม่นเวทีขึ้น ผ้าสากขึ้นสแตนขึ้นหยังแล้ว โอ้ย ย้านเอาบ่อยู่ มันลมแฮง
ลมแฮงเนาะ
ลมมันแฮงอีหลี
เพราะว่าคันมันใส่หยังแล้วมันสิต้านลม
ต้านตั๊ว
มันสิ
ตั้งแต่พอ ต้าน เต็นท์น้อยๆ เงื้องหน้าเงื้องหลังอยู่ คุมอยู่ผู้เดียว <laughs> ตายแล้ว ตายแล้ว
ตายแล้วพ่ออาทิตย์ ตายแล้ว ตายแล้ว เหลียวมาเฮ็ดปุ๊บปับปุ๊บปับ
ขนาดตั้งสูงกว่าหมู่เด้นี่ ให้มันตั้งต่ำแล้วน้ำท่วมเลยนี่
เราแล่นบ่ได้
บ่ บ่ได้นะ ขนาด ได้ยินแต่เสียง <laughs> ฮ้องว้ายๆ เอ้ย นี่คือบรรยากาศในช่วงนี้และตอนนี้ล่าสุดตอนนี้ครับพี่น้องครับ ณ ตอนนี้ เออ ณ ตอนนี้ ณ ตอนนี้ครับพี่น้องครับ คือบรรยากาศล่าสุดหลังจากฝนตกซาลงไปจักหน่อย แต่พุ้นน้ำไหล โอ้ย น้ำไหลลอดตารางไปเลย พุ้นน่ะ ออกมาถ่ายคลิปช่วงฝนตกบ่ได้พี่น้อง คาคุมเต็นท์ บรรยากาศตอนนั้นน่ากลัวมากๆ พุ้น น้ำไหลลอดตารางเถียงนาไปเลย โอ้ย เถียงนา <laughs> ไหลลอดตารางฮ้าน โอ้ย ลอดตารางเถียงนาไปเลย พุ้นไปแล้วพี่น้องพุ้น เว้ย จักแฮงบ่แฮง พุ้นน่ะ บ่เห็นบ่ มันมาทางพุ้นเด้ฝน มันยังดำอยู่พุ้น พุ้น พุ้น
โอ้ย ฝนเจ้าของ
กลับกะกลับเถอะตัว โอ้ย เอาทางนี้เป็นจังได๋ทางนี้ แม่นุ้ย เป็นจังได๋น้ำท่วมบ่นี่
โอ้ย เบิ่งเอารถเนี่ย
โอ้ย ฝนคุมเต็นท์กังๆ จังอยู่ดิ
เปียกเบิดตัวนั้น โอ้ย หนาว
นายท็อปสิมาซอยตายพอดี โอ้ย
เฮ็ดหยังได้บ่นี่ คือสักแงกๆ แล้วนี่ หนาว
โอ้ย หนาวติ มันมาซ่างว่าแท้ หนาวจังได๋หั่น เอา ฝนตกๆ จังซี่แหละพี่น้อง อย่าลืมมาให้กำลังใจเด้อมื้อแลง <laughs> มาบุญบั้งไฟนำกันครับพี่น้องครับ มื้อแลงนี่ <laughs> โอ้ย นะ เด้ บ่มักบุญบั้งไฟติ ถืกคิงพ่อแหลมแล้วเนี่ย บุญบั้งไฟนี่ เกียกขี้ตมนี่มักเทิงละ เปียกเบิดเลยบ่ลูก ขนของขึ้น ขนของขึ้นติบัดนี้
แม่นค่ะ ตอนบ่ตก เฮาอยากให้ฝนตกห้ามสุดอีกค่ะ เฮาเอาบ่ขึ้น บ่เอาขึ้น
แล้วบ่เอาขึ้น
พอมันเซาแล้วเฮาก็เอาขึ้น
ติ
มันเปียกเอกเลย มันจะตากจะกรอบแล้วก็ยังเปียก
เต็นท์นี่เลี้ยงสาหร่ายครับพี่น้องครับ พังลงหมดเลย เอ้า
อย่าบืนค่ะ อย่าบืนค่ะ
ติดแล้วบ่หั่น
มันได้แค่นี้ค่ะ
โอ้
มันติดผม
พ่อคุ้มกังจังกังจังเนี่ย ของเต็นท์พ่อมันสูงกว่าหมู่ พ่อตั้งโน่นๆ พ่อเลยคุ้ม พ่อวานรถติด คุ้มจนเอ็นเขาเกลี้ยงไหม เครื่องข้างนั้น เครื่องข้างนี้
โอ้ย จะสองเต็นท์จะดึงว่าซั่น
เออ นั่นแหละ ค่อยๆ ว่าพ่อนั่นแหละ มันต่ำเติ้งตัวค่อยฮู้จักว่าพ่อเนาะ
ใส่ห่านกับเป็นตาเบิ่งมานี่
เบิ่งน้ำไหลผ่านตารางหมดน่ะ พอได้ยินแต่เสียงว้ายๆ อยู่ว่ามันผู้ใด
โอ้ บ่ไหว โอ้ มันลมมาเนาะ มันก็เปิงขึ้นแล้วก็ดึงลง
มันลมแฮงเหลือให้เนาะ พ่อคุมผู้เดียวเกี่ยวบ่อยู่เต็นท์ก็ได้ หาแหมาหว่านปลาด้วยนี่ นี่คือบรรยากาศสดๆ ในรอบนี้ครับพี่น้องครับ ยามมื้อแลง หลังจากฝนตกซาลงไป โอ้ ลำบากพี่น้องเอ้ย <coughs> ฝนตกแฮงหลาย เต็นท์เกือบปลิวรถ <coughs> ย จับภาพตอนกองเต็นท์บ่ได้ คากองแต่เต็นท์แหม ฮะ คากองแต่เต็นท์ จับภาพบ่ได้เลย
เต็นท์เจ้าอยู่ไส
นั่นเด้ อยู่หลังหมู่เด้
ลมคือบ่พัด
โอ้ย ยังว่ากองเต็นท์ไว้จนเอ็นเขาเกี้ยงวะ เงื้องซ้ายแล้วก็เงื้องขวาอยู่ กองอยู่ผู้เดียว
ลมแฮงเด้อมื้อนี้
แฮงตั๊ว
ลมแรงมากเลยครับเมื่อกี้ครับ
เกียร์มันเอาเต็นท์บ่อยู่ผู้เดียว ส่วนไอ้เฒ่าสิมาซอย
มืดแล้วพี่น้อง ป้าครับพี่น้อง
เบิ่งน้ำไหลผ่านตารางไปเลย
เออ
นี่แหละคือบรรยากาศยามตอนนี้ครับพี่น้องครับ หลังจากฝนซาแล้ว ฝนตกแฮงราวๆ เกือบชั่วโมงได้ เทิงตกเทิงลม โอ้ย ไอ้หนุ่มพันตาตัวนี้ <laughs> เอา ทีมงานคนว่าเฮาทำงานต่อครับพี่น้องครับ เอา สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน OFFiCIAL เด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ อีกประมาณ 2 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ พ้อกันครับพี่น้องครับ